XO Entertainment นะคะ วันนี้มีศิลปินมากันแบบว่า เรียกได้ว่ามาทั้งค่ายเลยนะคะ 4EVE มาทั้งที โอ้โห วันนี้ได้เข้าร่วม Finalist ของเรา 6 สาขาด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขา Best Music of the Year นะคะ Best Female Group นะคะ Best Performance Artist of the Year นะคะ แบบกรุ๊ปนั่นเองค่ะ Music Video of the Year ค่ะ และ Song of the Year นะคะโอ้โห วันนี้4EVE กันมาแบบว่าจุกมากๆ มาแล้วนะคะ วันนี้มากันแบบว่าสวยทุกคนเลยไมเจรินตอมแฮนนาฝ้ายพันและอาอายจ้า เฮ้ย เอาจริงๆวันนี้พี่แยกไม่ออกนะ คนไหนแฮนนาคนไหนอาอาย เพราะว่าทุกคนแต่งตัวค่อนข้างเหมือนกันนะคะ มาแล้ว ศิลปินจากค่าย XOXO Entertainment วงต่อไป ขอเสียงปรบมือต้อนรับ Atlas